ผมเลิศพงษ์พงษ์เจริญปรีชา ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษผมเองเป็นโรคเกาต์อันดับแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง ห้าสิบตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลยพอหลังจากนั้นไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอดมาปี ห้าสิบ ถึงปี ห้าสิบสอง ตอนนี้ไตเริ่มกำเริบหนักถามคุณหมอก็บอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่สามก็มาเรื่อยๆทีนี้เป็นหัวใจต่อช่วงนั้นรับตำแหน่งใหม่ๆก็หายใจไม่สะดวกอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนพอพักหลังมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนี้โรคไตมาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอกผมแล้วล่ะทีนี้ผมเองเป็นคนที่ดื้อหน่อยผมก็ไม่ฟอกผมก็กลับมาบ้าน
ตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตระยะไหนที่หมอจะให้ฟอก
ระยะที่ ระยะที่สี่ที่ห้าเข้าระยะที่ห้าครับฟอกแล้วจะให้ฟอกคือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอกหลังจากนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซอร์นิตินพอภรรยาไปได้มาจากไหนไม่ทราบผมก็กินไปเรื่อยๆ
แล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะ
ชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณสี่วันครับปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลย
แล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะ
ไม่ไม่เลิกกับผมก็ทราบดีครับเพราะว่าถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้วจนหมดชุดที่หนึ่งชุดที่สองก็หมอก็นัดอีกผมก็ไปคราวนี้ก็ความดันก็ลดเบาหวานก็ลดจากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยเขาก็นัดสามเดือนครั้งและอย่างหนึ่งที่อำเภอมีท่านปลัดท่านก็เข้าไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่าพี่กำนันไปทำอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเฉยก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิตินพ่อแม่ท่านก็เป็นเหมือนกันก็เลยสนับสนุนว่าผมก็กินตัวนี้แหละถึงได้ฟื้นผมก็กินหมดไปสามชุดสี่ชุดทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมาก
ค่ะ ค่าเบาหวานค่าไตเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับ
แล้วยังต้องกินยาอยู่ไหมคะ
ยาผมก็
ลง
เคยลดอยู่ครั้งหนึ่งก็พอดีไปหาหมอมันก็ขึ้นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบก็เลยควบคุมไปกับ
กินควบคู่กันไปค่ะ
ยาหมอควบคู่กันไป
แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าคุณภาพชีวิตสุขภาพเราดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับดีขึ้นมีคนทักผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่ว่ามีคนทักคนในตำบลก็ทักในอำเภอก็ทักเวลาไปประชุม เขาก็จะทักเออเปลี่ยนเยอะครับ
แล้วอยากฝากอะไรกับคนที่เป็นป่วยเหมือนเราอย่างนี้ครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานเกาต์หัวใจไตทานเถอะครับเซอร์นิตินท่านเป็นสิ่งที่ดีมากผมเองก็ไม่เคยคิดว่าอาหารเสริมอะไรที่จะดีถึงขนาดนี้นะครับผมก็เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากาม <laughs> นะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดแบบไม่ไม่อายเลย
อะไรก็กลับมา
นะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วยสามเดือนเต็มๆเนี่ยไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยเซอร์นิตินช่วยได้จริงๆนะไม่ต้องไปคิดว่าแพงหรืออะไรก่อนนี้ผมก็คิดว่าแพงเหมือนกันแต่มันเกินคุ้มแต่ถ้าเราเข้าโรงพยาบาลหมอที่โรงพยาบาลก็กินยาบริษัทเหมือนกันนะครับกินไปกินมาเดี๋ยวก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ